ครับป หนึ่ง ป สอง และป สาม วันนี้เรามาสวมวิญญาณนักออกแบบกันครับ เราจะใช้สิ่งที่เรารู้มานะครับในตอนแรกเรื่องสีอ่อนสีเข้มนะครับสีอะไรเอ่ยสีที่หนึ่งสีที่สองสีขั้นที่หนึ่งสีขั้นที่สองที่เราเรียนมาแล้วนะครับเราจะมาออกแบบชื่อของเรานะครับนี่อย่างครูเผ็ดใช่ไหมครับ P E D เด็กๆครับ ลองทำแบบนี้ดูสักชิ้นหนึ่งแต่ว่าก่อนที่เราจะทำเรามาดูก่อนว่าถ้าดูงานชิ้นนี้ตัว P นี่ นะครับเด็กสังเกตนะครับต้องมีพื้นที่ไว้สำหรับลงสีนะครับเด็กๆครับพื้นที่ที่ลงสีต้องกว้างนิดนึงเพราะนั้นให้เราเขียนตัวโตๆนะครับวาดตัวโตๆตัวใหญ่เลยครับ อย่าลืมนึกถึงพื้นที่ที่เราจะระบายสีนะนะครับอย่าไปเขียนแบบเราเขียนตัวหนังสือทำธรรมดาเส้นแคบๆไม่ได้เส้นต้องใหญ่ก็นี่เป็นเส้นสมมุติว่ามันเป็นเส้นเส้นหนึ่งแต่เส้นมันใหญ่ก็แค่นั้นเองครับเหมือนกับแปรงทาสีใหญ่ๆลากลงมานะครับอันเดียวเลยปึ้งปึ้ง แล้วเสร็จแล้วเรามาลงสีกันนะครับลงสีกันแบบไหนครับแบบที่เด็กชอบชอบเลยออกแบบลวดลายไปใครชอบแบบไหนเด็กๆครับใช้สีชอล์กนะครับแต่ในคลิปที่ครูสอนครูสอนสีโปสเตอร์เพราะนั้น ใครอยากเล่นสีโปสเตอร์ก็ได้ใครมีสีไม้ใช้สีไม้ใครมีสีชอล์กใช้สีชอล์กตามสะดวกครับตามสะดวกเลยเพราะว่า ลวดลายที่เราให้ไปเนี่ยเด็กๆคิดเองเด็กๆกำหนดสีเองครูต้องการเห็นชื่อพวกเราเป็นสีสันสวยงามแล้วทีนี้ถ้าเราทำแบบนี้เป็นทำแบบนี้สวยเราสามารถตัดไปแปะบนกระดาษสีแล้วก็ตัดขอบมันอีกทีรับรองสวยเลยครับนี่เป็นงานชิ้นก่อนจะเป็นชิ้นสุดท้ายนะครับของเทอมนะครับหลังจากนี้จะสนุกนะครับชิ้นต่อไปวันนี้ลองทำชิ้นนี้ดูก่อนไปแล้วครับเดี๋ยวไปดูในคลิปกัน มาแล้วครับป หนึ่ง ป สอง ป สาม วันนี้นะครับครู อย่างที่ครูเปิดให้ดูตอนแรกวันนี้เราออกแบบชื่อของเราเองกันเด็กๆครับนี่ครูออกแบบชื่อของครูไว้ละเป็นตัวหนังสือนะครับสวยๆอ่ะชื่อเล่นของเราเด็กๆครับ ทำชื่อของตัวเองนะครับ ทำชื่อของตัวเองสักสองคำคำสั้นๆก็ได้ครับหรือท่านผู้ปกครองช่วยนะครับตัวง่ายๆอะไรเงี้ยครับวันนี้เราจะมาสร้างสรรค์ชื่อของเราข้างในนี้กันนะครับเด็กครับป หนึ่ง ป สอง ป สาม น่าจะทำได้นะฮะเขียนตัวโตๆเลยครับสำคัญเรื่องพื้นที่ครับพื้นที่ข้างในตรง ส่วนนี้ครับที่เราต้องระบายสี เราต้องเตรียมเราต้องเตรียมที่ไว้ระบายสี นะครับ สิ่งสำคัญที่สุดคือเด็กได้จินตนาการเรื่องความหนา เห็นไหมครับ ความกว้าง นะครับความกว้าง อันนี้ทำดู อืม ไม่ยากนะครับไม่ยาก เป็นแค่สองมิติก็คือให้เราไป นะฮะง่ายๆครับนี่วันนี้ครูทำชื่อครู วันนี้ครูออกแบบลายง่ายๆนะครับ นี่ครับ ครู เสร็จแล้วเราก็ใส่ข้างในว่าเราจะเอายังไงนะครับ ครูต้องทำเร็วเอาลายง่ายๆเพราะว่าเด็กจะได้ ดูได้แล้วก็เข้าใจง่ายนะครับ เด็กสามารถทำเพิ่มได้เยอะเลยนะครับทำเพิ่มได้เยอะเลย นะครับ สีสองสีหลายสีผสมสีให้มีสีเข้มและสีอ่อนให้เด็กดูครับ วันนี้ครูใช้สีแดงนะครับครูใช้สีแดงเป็นสีหลัก แล้วเราก็ระบายสีลงไป ปึ๊บ ตรงไหนสีเข้มตรงไหนสีอ่อนเราค่อยว่ากันนะครับ อย่าเอาสีที่เข้มอ่อนเท่ากัน ไปไว้ที่ใกล้กันนะครับ ดูนะครับแค่นี้พออีกนิดนึงนิดนึงนิดนึง ชึบโอเคเห็นไหมครับ สนุกสนุกครับสีแดงกับสีเหลืองใช้สีเหลืองด้วยดีกว่าวันนี้ ใช้สีเหลืองด้วยใช้สีเหลืองด้วย เวลาผสมสีโปสเตอร์เด็กใช้สีชอล์กก็ได้นะครับถ้าใครอยากใช้สีชอล์กแต่พอดีวันนี้ครูติดพันกับสีโปสเตอร์อยู่นะครับ สีชอล์กก็ได้สีชอล์กก็ใครมีสีชอล์กก็ใช้สีชอล์กใครมีสีไม้ ก็ใช้สีไม้ใครอยากใช้สีโปสเตอร์ก็ใช้สีโปสเตอร์ได้ครับตามสะดวก ครูจะไม่ล็อกว่าต้องใช้สีแบบไหน เพราะว่า เพราะว่าที่บ้านของแต่ละคนนะครับอาจจะมีสีที่ไม่เหมือนกันนะครับ เสร็จแล้ว ใช้สองสีพอนะครับ ง่ายๆครับเป็นชื่อของตัวเองนะครับเป็นชื่อของตัวเอง ลองทำดูครับเด็กๆครับ สีชอล์กก็ดีครับสีชอล์กครูรู้สึกว่ามันจะง่ายกว่าสะดวกด้วยสำหรับเด็กแต่ให้เป็น เป็นชื่อของตัวเองให้มีสีสันสักนิดนึงนะครับ เป็นไงครับ สีเข้มสีอ่อนไม่ไม่เท่ากัน แล้วก็ เอามาใช้กันได้ เพราะว่าป สี่ ป ห้า ป หก จะเรียนอีกเรื่องหนึ่งเรื่องสามมิติแต่ว่าป หนึ่ง ป สอง เรียนแบบนี้ครับสนุกกว่า นะครับเบาดีสำหรับป หนึ่ง ป สอง นี่มันก็มีสีน้ำเงินอยู่หน่อยหนึ่งสีน้ำเงินหน่อยดีกว่า เพลินๆนะครับเด็กครับ ช่วงนี้เด็กจะมีสมาธิแน่นอนนะครับช่วงระบายสี โอเค เด็กครับ ของครูครับ ง่ายนะครับแล้วก็เหมาะกับนักเรียนป สอง ป สาม ป หนึ่ง ป สอง ป สาม ลองทำดูนะครับแล้วเดี๋ยวเอางานมาดูกันอย่าลืมส่งใน ใน อัลบั้มรูปของตัวเองนะครับครูบอกแล้วว่าให้ทำอัลบั้มรูปไว้เพื่อที่จะ เราจะได้เห็นการพัฒนาของน้องแต่ชิ้นแรกจนถึงชิ้นปัจจุบันนะครับแล้วก็จะได้แบ่งงานให้เพื่อนๆดูนะครับให้ครูดูนะครับสำคัญที่สุดคืองานศิลปะเราต้องมีการแชร์นะครับทำเพื่อให้มีคนดูต้องแบ่งเพื่อนดูด้วยครับไปแล้วครับสวัสดีครับ